ตำรวจจากเมืองพิวโทเวอร์กับ
กับ
อะไร
อิซาเบลล่า
อิซาเบลล่า
ฉันได้ฉันได้
นี่ไปเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยไป
ขอกอดเข้ามาเลยเข้าเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยนี่เข้ามาจริงเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ขอกอด ขอกอดเข้ามาเลยเข้ามาเลยปลูกมาแล้วกุหลาบกี่แถว
นี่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  นี่อัพซีซีไปก่อน เรากี่เท่ากัน
ให้พวกท่านชม
นี่ น้องเอาอะไรมาก่อนอ่ะ
อุ้ยอัพคิว <laughs> น่ากลัวมาก เอาเลยไหม
นี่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 
อุ้ยเอาไหมสามอุ้ยหรือว่าเราบ้านร้านบู
รอรัดบูรอรัดบู
เอาบูใช่ไหม ว้า
เฮ้ยเอานี้ไหมเอานี้ไหม
เอาเลยเอาเลยว้า ถอยถอยพี่ถอย
เลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเออ
ถอยทำไม
จุ๊บไม่โดนอ่ะ
สวยมากพี่ถอยวิ่งหนี
นี่ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เออ เอาไหม
เราดังเราดัง
ยังไม่บอดนะเนี่ยยังไม่บอดนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยพี่หนีแล้วพี่หนีแล้ว หนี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  สวยมาก
นี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ช่วยด้วย
เข้ามาเลยนี่เอโคมาแล้ว
ช่วยด้วย
นี่ เอาเอโคไม่เอาอ่ะ
มันแฟดแล้วทำไมไอ้โคไม่เอาอ่ะ
โอเอโค
มันแฟดแล้วเนี่ยโอ้ยเอ็โคเอ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อะไรเนี่ย จริงเมื่อกี้สวยแล้วเนี่ย ถ้าได้เนี่ย
ถ้ามันมาก็คือได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะเอาตัวไปคลุกวงในแล้วพี่ก็กด ulti นะ
ฮะอันตีเหรอ
เอ้ยกด skill W ใส่ตัวเอง
ถัดไปเลยเป็นไงล่ะ
คือกันเลย นี่นี่
นี่ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เลยกันเลย ยิง
โอ้ยกับโดนยัดแม่
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวน้องเรานี่
นี่ เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เป็นไงล่ะแก อุ้ยเริ่มอัพ skill อันนี้
สู้ไม่ได้หรอก ทาง Disney นี่ไงอันนี้เป็นซูโทเปีย
สุดเปีย
เป็นชื่ออะไรนะจูดี้ป่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
ไอจูดี้ไอซาเบลล่าไป ประสาทดีกว่าเรา
อุ้ยปลูกดอกไม้
ฝั่งนู้นมันเป็น DreamWorks ไงมันเอาแจ็คฟอร์ดมาสู้เราสู้ไม่ได้หรอก
จริง
ของ DreamWorks ของเราอะไร
ของเราเป็น Disney
แกงโวก
โว Disney
สู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวสู้พลังโวกไม่ไหวพวกเนี้ยแจ็คฟอร์ดกับนี่ไง
อะไรอะ
อโปเนี่ยอโปเมื่อกี้อยู่ในป่า
อาโป
อโปอยู่ในป่า เฮ้ยมันโป๊กเก่งด้วยอ่ะ
โอ้ย เอาว่าเรา
แม่นะแอนไม่เคลียร์คีบหรอแอน support ไปเนี่ย คือแอนเดินมาโป๊กเลยก็ถอยอ่ะแอน support หรอ
โอ้ยหมีมาหมีมาหมีมาพี่บิ๊ก
เฮดลีน
แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า
โอ้โหแม่งบังแถบไม่ทัน นี่ไปอิซาเบลล่า โอ้โห
เอา เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอามันแฟดมันโก้ไปหมดแล้ว
เป็นยังไงล่ะ แปดเข้าไปดีแปดเข้าไปดีเอโค
เออ ทำไมขี้กลัวขี้ขลาดอย่างนี้วะ
อ๋อเอโคไม่มีแฟน แกไม่ควรอยู่ร่วมแก๊ง Disney ของเรา
ออกไปซะ ดูนะ
เข้าไป
เอา
เอา
ฮะ
แล้วตัวเองมีบัฟอ่ะอุ้ยเอโคทำอะไรอ่ะเธอ เอโคไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะทำไมเอโคทำกับเราเนี่ย ดูนี้น่าจะบัฟให้วาลาด
นี่เป็นเวลาตายไปดิ
นี่โหดูบาลาดเลือดเท่านี้ยังไม่กลัวเลย
จริง
นี่ดูเห็นไหม
นี่
คนจริงก็เล่นกันอย่างนี้นี่นี่นี่เคยกลัวที่ไหนนี่
อุ้ยได้ละอุ้ยนิดเดียว
นี่เป็นไงโอ้โห
ไม่หัดทำตามแบบนี้บ้างเหอะอุ้ยพี่เราถอยไหมมันมีอันติแล้วนะ
มึงมานี่ มาให้กูตอบให้หนำใจ
นี่
นี
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
่ เป็นไงล่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ฝากมาหาแถบน้องด้วย
Disney เขาเป็นกันอย่างนี้ ไม่เหมือนไอโคหรอก
ไม่แปลกใจ
แกเป็นอย่างเรื่องอะไรเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นเลยเออ
กลับไปอยู่สไปอินสไปเดอร์เวิร์ของแกเหอะ
เกม เออแกไปอยู่สไปเดอร์เวิร์สเถอะ นี่มันไม่ใช่ที่ของแก
อุ้ยไปอยู่อโปอโปมึงใช่ไหมเอาอีเบย
โอ้
ขอเห็นจ้าหน่อย สวยมากอุ้ยเชลลิงไม่ใช่อุ้ยแย่งหมดเลย
แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่
โอ้ยสวัสดี
Spider-Verse นี่โอ้โหเอาละ นี่โอ้โหกลับ Spider-Verse แล้วเอาไงอะ เฮ้ยมาละ
Hey bitch, what's up, bitch?
คอส
Suck my dick, bitch.
คอสเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วทำไม พี่ไม่ warp อ่ะ
มันอันนี้ใส่พี่ก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
โอ้
อิซาเบลล่า
อิซาเบลล่าอิซาเบลล่าอื่นไปหน่อย
และจริงๆเราก็นึกว่าพี่บาปแล้วนะ
โอเค อืม พี่ก็นึกว่าพี่ warp แล้วเหมือนกันพี่เห็นแบบเอ๊ะมันจะ warp แล้วนะ พี่ก็เลยไม่บินไม่เดินหนี เฮ้ยเราสแกนก่อนไอ้หนู เอ้ยไอ้หนู Spider-Verse ไอ้หนู Spider-Verse มีสแกน
สวยนะ
เอาไอ้หนู Spider-Verse ถอยไปไหน
โอ้ยอย่ามาหากู
ไปเข้าไป ไอ้หนู Spider-Verse
แล้วมันใช้ W มันไม่ไปตันอะลดเกิน
ไอ้หนูโอ้โห
เว้ย พี่จะตีอันนั้นหรือเปล่า โหไม่ตายอ่ะ
นิดเดียว
เออเลิศเลิศ มา
ก็สตบ
เตรียมตัว
วิ่ง
สิ
นะต้อง
มาวิ่งแฟด
วิ่งน้องเอา เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย
stream ให้ดูหน่อยดีอยากดูอ่ะ
เคทลีน
โอ้น้องนายอยากกระโดดเข้ามา
มาอยู่มาขอดูเฉย
มิลาเบลอิซาเบลล่า
โอ้ กดไม่ทันอะ
มึงใช่ไหม
นี่นี่
มึงใช่ไหม
จัดการมัน อ่ะโอ้
stream ให้ดูหน่อย stream ให้ดูหน่อย stream ให้ดูหน่อย ถ้า stream ให้ดูจะแลกกับการร้องเพลงนะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เออเออไม่ต้อง stream ก็ได้เข้าไปดูก็ได้เอาไม่ได้นี่ว่า
เข้ามาเลยเข้ามาเลยปลูกมาแล้วกู
ไป เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ย
กุหลาบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ Suicide Squad อ่ะ จะ Suicide Squad เหรอ
แกมี สะแกมีกี่คนนะแกมีสามปะ
มีสอง
สอง
ช่วยด้วย
ก็มีสองเหมือนกันอะ
เอาเลยตัว
เธอเราจะวิ่งตามมันทันไหมอะ
มันไม่ไปทางไหนอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ แยกกัน
แยกกัน
แยกกัน นี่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 
สวยมากเข้ามาเลยเข้ามาเลย
นี่
ขอสูบอีเวอร์หน่อย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
นี่อีเหี้ย
วิบับไม่ทันอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มิลาเบล นี่
ไม่ให้ไปนี่
เอา
เอายังไง เอายังไง นี่ เราไปเที่ยวไม่ไป
ว้าว
เคทลีน
มันจะชัดไหมนะ
พี่บีขอเดบิวต์หน่อยอ้า
เอ๊ะในที่สุดก็ได้ดูแล้ว
น้องนาวพี่คอมค้างคอมพี่ค้าง
อิซาเบลล่าไม่
เออค้างจริง stream ยังไม่ขึ้นเลย
น้องนาว พอพี่ stream ปุ๊บคอมพี่ค้างเลย
แกปิด stream ก็ได้แกไม่เป็นไรแก
จะกินเอาได้ไหมพี่อยู่ใกล้ๆอ่ะ
พี่ตายปะน้องนาว
ไม่พี่ยืนอยู่
ยืนนิ่งแกปิด stream ก็ได้แกทรมานเกิน
ปิดไม่ได้ตอนเนี้ยทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ my god น้องนาวแกเป็นคนผิด
ฉันเหรอ
ใช่เพราะแกไม่ยอมไงล่ะ
อิซาเบลล่าไม่อยู่ Disney เราต้องล่ม
เออ ดีๆเราต้องลบเดี๋ยวพี่กลับมาน้องนาวเดี๋ยวพี่กลับมาพี่จะมากอบกู้ชื่อเสียง Disney
โอเค น้องจะรอ ขอซุ่มอีหมีควายหน่อยดิอะโป อย่าตายอย่าตายอย่าตายสวย ให้ stream ไหม
เออเอาเลยเอาเลยแกเพื่อจะได้รู้จักหนึ่งคนในสองคนไว้แถบไว้แกตายแกตาย
โอ้ ย
แคทเธอรีนยิงมัน
เออแคทเธอรีนยิงมันยิงมันสู้ได้อีแล้วยิง
นี่
แล้วไม่กด Q ด้วยนะ
กูตายเย็ดแม่ใครมายุว่าฉันเนี่ย
จะได้ตายแทน
กูงงมากทำไมซูมก่อน
ว้าว
ฟ้าผ่า
นี่กลับมาแล้ว
ไม่สน เพราะว่าไม่มีอิซาเบลล่ายังไงล่ะ
โอ้ยอิซาเบลล่าปิด
จริง
stream ไปยัง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ชื่อว่าอะไรวะ แครอทเหรอ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วใช่ไม่ใช่เป็นตำรวจไง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เดี๋ยวไปฆ่าโปว่ะเฮ้ยอิซาเบลล่ามันยังไม่มาหรอ
ยังไม่มาตอนนี้มันจอมืดอยู่อะน้องเรา
จบเลยสตีที
แกออกแล้วเข้าใหม่ง่ายกว่าแก
นี่รีคอมมาแล้วเพิ่งเปิดเกมแต่ว่ามันไม่ขึ้นหรอ
อ๋อนี่รีคอมเลยเหรอ
ใช่
นายโย
นี่ไง4%แล้วน้องเรา
อุ้ยแรงจัง
แรงแรงอีน้ำมันตีแรกแรงเวลาสไลด์
จะไม่โดนเวยดักใช่ไหม
ที่จะมากอบกู้ชื่อเสียง
แถบ
Disney สู้กับพวก DreamWorks
ตายไปเลย
เออ นี่แหละนี่แหละมันต้องกด Q ร่อน Q มันแรงกว่า ulti อีก
เดี๋ยวพวกดีมบอลเนี่ยนะ
เออ inside out ความรู้สึกเงียน ไม่มียังไม่มียังไม่กด Q เออ
อย่าฆ่ามันกูฆ่าเอง วะแอดโกรธ
โอเคลบลบแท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 บตายตายเออ
ว้าวแถบลอดช่องเย็ดแม่
วางที่พื้นวางที่พื้นเราวิ่งวางที่พื้นเราวิ่งเออ
แม่มันลอดช่องกูจะเนี่ย มึงก็สู้มันสิก็ทำไมเล่าเออตาย นี่อโปฆ่ามันเลยฆ่ามันอโปสวย
ไม่ได้ เออ
ไม่จบแล้วเหรอเข้ามาทำไมอ่ะ
มาจับภาพอิซาเบลล่าดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบตายดิ
แทบ
อุ้ย
เออเออเออ
มาถึงเวลาอิซาเบลล่าออกงานตอนจบ
เข้ามาเลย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 
เออ
Where were you when we needed you most, Jenna?
นี่นี่
นี่
เออเออ
นี่เอาไงเอาไง
ตาย มีดอกเขามาแจก
ปลูกมาแล้วกุหลาบที่แถวกัน
กูว่าแล้วทำไมอาโบล่าไม่รักกู
ให้พวกฉันชม
นี่ฟูว่านี่เป็นไงได้แอซิดด้วยนี่
รู้แล้วนะคะทำไมอาโบล่าไม่รัก
ฝึกเดินเหินทวงท่าเกินเทียบทัน
นี่ไง
อกฉันอย่าอย่าอย่า
แสงคำว่า เอา ตีตีแตกเลยตีแตกอีก
โอ้อีแก่กูจะมาซูมอีแอดอีเหี้ย
โอ้โห
report ดีไหมนะ
เออให้กูได้เล่นเถอะให้กูได้เล่นปิด stream ไปได้แล้วไป
เบื่อว่ะ
หมดเลย
นี่เรามาตีม Disney ใช่ไหมคะ